โอ้โห นะ กัดชายป่าครับ ติด เต็มเลย ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมแล้วก็สวัสดีนะนักตกปลาทุกคนนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวพามาตกปลานะครับอยู่ที่หมายเดิมนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านนะครับผมคลิปที่แล้วก็ ผลงานใช้ได้เลยครับกัดค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าเหยื่อขาดนะครับติดไปกับปากปลาช่อนนะครับ ก็เลยวันนี้ได้เหยื่อมาใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับคือจริงๆแล้วผมจะมาตั้งแต่เมื่อตอนเย็นแล้วนะครับแต่ว่ามีชาวบ้านเขามาลงข่ายนะครับ ก็เลยตกไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาลงข่าย มันตีเหยื่อตีเบ็ดไม่ได้นะครับแล้วก็ตอนเช้านี้ก็เลย ลองมาดูนะครับก็เขาเพิ่งเก็บข่ายไปเมื่อตะกี้เนี่ยครับไม่รู้ว่าปลามันจะตื่นหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับเพราะว่ารอยที่เขาเก็บข่ายผักปอดพวกอะไรอะไรเนี่ยครับ ยังรกอยู่เลย ไม่รู้ว่าเก็บหรือเปล่านะครับนะเห็นยังมีหลักอยู่นะแต่ไม่เห็นทุ่นนะ เดี๋ยวผมจะลองตีดูก่อนนะครับ มองไม่เห็นตะข่ายไงแต่เมื่อกี้เห็นเขาเอาใส่ถุงปุ๋ยไปอ่ะน่าจะเก็บไปแล้วมั้งครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับเหยื่อก็เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้ก็ใช้เป็นทวินมินินะครับแต่เป็นตัว3เซนสีดำใบหลิวใบเดียวนะครับส่วนวันนี้ก็เนี่ยครับไปถอยมาใหม่นะครับ <laughs> ก็เป็นทวินเหมือนเดิมนะครับทวินมินิเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ 3.5 นะครับมี2ใบหลิวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันครับผม โอ้โห โอ้โหดูดิครับ โอ้ ตายวัดปลากระเด็นกระดอน โอ้ย เซ็งเลยครับนะดูดิครับนี่ นะครับมีงับ งับเนี่ยดูนะดิดูดิ ดูมันงับ ครับผมวันนี้ปลาไม่กินเลยนะครับ กัดไป 2-3 ทีได้ครับวัดไม่อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นเพราะว่ามันยัง ตื่นอยู่นะครับเพราะว่าน้าเขามาลงข่ายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะย้ายไปฝั่งนู้นนะครับนู่นครับต้นปูฝั่งนู้นนะครับ นู่นครับ ลองไปดูกันนะครับว่า ฝั่งนู้นมันจะมีกัดหรือเปล่านะครับ ไปครับ ครับนี่นะครับเมื่อกี้เราจะอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ผมขับ รถอ้อมอ่างเก็บน้ำมานะครับมาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันจะมีกัดหรือเปล่านะครับแต่ว่าภาพอาจจะย้อนแสงนะครับเพราะว่านี้มันเป็นฝั่ง ตรงข้ามกับพระอาทิตย์พอดีเลยนะครับมาครับเดี๋ยวลองลุ้นกันสัก200ไม้ครับผมจัดไป เมื่อวานตอนวันก็กัด ไป 2-3 ที่นะฮะได้ไปตัวนึงนะครับ แต่ไม่ได้ลงคลิปนะครับ ตีไม่ถึงนะครับ โต้ลมนะครับ เต็มๆครับนะ แล้วเราก็ทำจนได้ครับ ดีใจมากเลยครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ครึ่งโลได้ครับ โอ้โห นี่ครับผมนะ แม่งพุ่งออกมาจากป่าเลยครับ โอ้โห ตุ้ม โอ้ เกือบไม่มีผลงานแล้วนะครับ ครับผม นี่นะครับ สายสวยเลยนะครับ โอ้ที่แรกกะจะกลับแล้วนะครับวันนี้ออกมาตั้งแต่8 โมงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา10 โมงแล้วนะครับก็ วัดหลุดไปประมาณ2 ตัวนะครับ แล้วก็มีที่กัดไม่ติดด้วยนะครับก็เลยขากลับก็เลยว่าแวะตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้มุมนี้ตัวหนึ่งนะครับมุมเดิมมุมเดียวกันเลยนะครับแต่ว่า ไซส์ประมาณสัก2 ขีด 2 ขีดกว่าได้นะครับ นี่ครับตัวนี้มีครึ่งโลนะครับ กัดเต็มๆเลยนะครับ จะกลับแล้วนะครับ แค่นตีนะครับ เพราะว่า มันเคยกัดอยู่นะครับแต่ว่า วัดไม่อยู่นะครับเนี่ยครับไซส์สวยครับ กัดกบยางทวินมินินะครับอันนี้ตัว 3.5 เซนนะครับใบพัด2หลิวนะครับ ใบหลิว2ใบ เนี่ยครับ ไซส์สวยเลยครับนะ โอเคครับ ไม่แห้วนะครับวันนี้ ก็ ฝากติดตามเลยนะกันนะครับผมเพราะว่าวันนี้ดูทรงแล้วมัน10 โมงแล้วนะครับน่าจะปลาน่าจะเข้าผักหมดแล้วนะครับก็ฝากทุกคนนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ